สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็คือเก้าเช่นเดิมครับอยู่กับกอกควายน้องบีมคือเก้านะครับสวัสดีครับน้องบีมครับ
สวัสดีจ้า
พอไก่น้ำเนี่ย
<laughs> ครับมื้อนี้มีตัวใดมานำเสนอพี่น้องนะครับ
มื้อนี้มีแม่ท้องว่างจ้ามื้อนี้
โอ้ยแม่ทองว่างแม่นี้เนาะครับผม โอ้คืองามแต่ครับแม่นี่ครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับผม
ตาบ่ตาแต้ม้
โอ ยตามันนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้าแม่นี่
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับ
จ้า
โอ้คืองามแต่ครับนี่
เบิ่งออกคอเลยจ้า
เบิ้ง อ่องคอเพิ่นครับพี่น้องครับ
ใหญ่ป่าน
อ่องคอถึงมะพร้าวทุ่งถอกทุ่งเท่าก็มีเนาะครับนี่
จ้า มีจ้าคุกชัดเจนจ้า
ครับ เบิ้งเต็มเต็มครับพี่น้องบัดนี้อุ้ยคือยาวดีแท้ครับนี่
เงาปั่นทั้งรถไฟ
งามดีจ้าแม่นี่
โอ้
ใหญ่ปั่นรถ
ยยาวยาวครับพี่น้อง ครับผมเบิ้งท้ายไปนะครับ เบิ้งท้ายไปนะครับพี่น้องครับ
ถ่ายเพิ่นก็สวยจ้ะ
ไฟบักบือบ่
โอ้ยท้ายไหมครับพี่น้องครับ
โอ้ยมันบักเน่าดิ
ท้ายใหญ่ดีครับพี่น้องเพิ่นสูงเท่าไรครับนี่ความสูงเพิ่น
เพิ่นสูงร้อยสามสิบหกบวกลบจ้ะตัวนี้
โอ้สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับเอาให้พี่น้องเขาเบิ้งทั้งปีนะครับนี่
แม่จ้ะ
ถึงมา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 เออ
เออ นะครับผม โอ้หูหูครับพี่น้องเบิ้งนะครับนี่
โอ้จ้ะ
ครับ โอ้งามงามครับมีลูกไหมแล้วตัวครับนี่
มีหลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องครับสถานะตอนนี้เพิ่นนะครับ
สถานะตอนนี้ท้องว่างจ้ะ
โอ้ท้องว่างครับพี่น้องครับพี่น้องเขามักพอใดเอาไปใส่เอาเลยเนาะ
แม่จ้ะ แม่จ้ะ
ครับมักพอพันตัวใดครับพี่น้องเอาไปใส่เอาครับ ไว้ทรงลูกดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งเพิ่นกินเฟียงรถครับนี่ครับพี่น้องครับอุ้ย
จ้ะกินเพียงกินยาดีขนาดจ้ะตัวนี้
กินเฟียงคำบักไงครับพี่น้องเบิ้งนี่
มูเจ้าบ่เกี่ยมันตี
ครับ โอ้งามงามครับพี่น้อง
จ้ะ
บันนี้ราคาหลายไปไหนครับบอกสู้พี่น้องเขาฟังนะครับ
ราคาก็เปิดไว้แปดหมื่นเก้าจ้ะรอต่อต่อรองได้จ้ะ
โอ้ยแปดสิบเก้าคะแนนราคานี่แบ่งปันเกษตรกรเนาะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ยแปดสิบเก้าคะแนนครับพี่น้องครับผม แปดสิบเก้าคะแนนราคานี่ก็ต่อรองได้อีกเห็นไหมครับ
แม่นจ้ะ
ต่อได้อีกครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมานะครับฝากเบอร์พี่น้องเขานะครับบัดนี้
จ้ะศูนย์แปดสองจ้ะ
ศูนย์แปดสอง
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าสองสาม
หนึ่งห้าสองสามครับผม ครับขอควายน้องบีมแล้วครับ
แม่นจ้ะ
อำเภอซ้ำสูง
มันพูดดังๆกัน
จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
จังหวัดขอนแก่น
จ้ะ
ใกล้ๆกันนะครับกับไอ เอฟ ซี ผู้ดังๆเพื่อนนะครับ <laughs> ครับพี่น้องนะครับโอ้ยเบิ้งนะครับเบิ้งชัดๆอีกครับพี่น้องครับดึงมาทางพี่นะครับ
จ้ะ
พูดดังๆกับพูดอะไรกัน
เบิ้งนะครับผม
ห่อยขวนทันเลย
<laughs> ครับเบิ้งนะครับ
เอา จ้ะ
ปาดในเงา
ครับเบิ้งนะครับผมโอ้ยครับเบิ้งนะครับใหญ่อาดลาดครับ
พอขึ้นมา
โอ้ยมีฮอด อันคนดังนะครับพี่น้องได้ยินฮอดได้ยินได้ยินฮอดเสียงคนดังครับพี่น้องครับ <laughs> ครับเบิ้งนะครับนี่เอา สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบจ้ะ
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับเปิดไว้
แปดหมื่นเก้าจ้ะต่อรองได้
แปดหมื่นเก้าต่อได้คือเก้าครับผม
ก็ได้คือ
แม่นจ้ะ
นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมสำหรับการรับชมทุกท่านครับฝาก
เอาขอบคุณ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นหมู่เจ้าขายไปช่องเออ
เอฟซีนะพ่อเนาะ เอฟซี
เอฟซี ไปปิดหน้าก็อันนี้
อีพอกไก่
เออ
เอฟ ซี ทั้งหัวหน้าคำเนาะ
เออ
แล้วก็เอฟ
ขอบคุณเพิ่นตัว
ซีทั้งอุดรน้ำนะครับหลายหมองหลายบอนนะครับ
แม่น
ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจครับ
ขายปิด เอ้ยขายยกคอกไปเมื่อเช้านี่บอกเพิ่นไปตัวขอบคุณเพิ่นนำ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องให้เกียรติติดตามรับชมครับ ติดตามมือเก้าเนาะฝากช่องไอ้น้องใบบุญ Channel นะครับ
โตไม่โตรุ่น
ขอกควายน้องบีม ผู้บ่าวในห้อยครับพี่น้อง ทีมงานเดียวกันนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามรับชมคลิปต่อไป ให้กำลังใจทีมงานต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
คร
สวัสดีจ้า
ั บ